ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ขอรับ
นั่นแม่ออนหรือไม่ แม่ออน มันนั่งทำไกลตรงนี้
ฉัน
เช็ดน้ำตาเสียก่อน เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะคิดว่าฉันรังแกแม่ออน
ขอบคุณเจ้าค่ะ
แล้วเหตุใด แม่ออนถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
ฉันว่า ฉันจะออกมาหาที่อยู่เจ้าค่ะ
ทางเรือนจำปาไล่แม่ออนออกมาหรือ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ ฉันหนีออกมาเอง หม่อมทศก็รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันยังอยู่ แม่นายกับคุณหลวงต้องทะเลาะกันแน่ ฉันก็เลยคิดว่าฉันอยากจะออกมาหาที่อยู่เจ้าค่ะ แต่ว่า พอออกมาแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเจ้าค่ะ แป๊บเดียวพระอาทิตย์ก็ตกแล้ว แบบนี้ก็มืด ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปที่ไหน อยากจะขอความช่วยเหลือฉันก็ไม่รู้จะไปขอจากใครเจ้าค่ะ
เหตุใดแม่ออนถึงทำกระไรเยี่ยงนี้ แล้วถ้าฉันมิบังเอิญมาเจอเข้า
ก็ฉันคิดว่าตัวเองเก่งไงเจ้าค่ะ ตอนที่ฉันอยู่อเมริกาฉันไปเที่ยวไหนต่อไหนคนเดียวได้ฉันไปแอฟริกาพูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่องฉันก็ไปมาได้ แต่นี่ภาษาไทยทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะเจ้าค่ะ
แม่ออนพูดกระไร ฉันฟังไม่เข้าใจสักนิดเดียว ไป ฉันจะพาแม่ออนไปส่งที่เรือนจำปาเอง
หม่อมทศหม่อมทศไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเหรอเจ้าคะ ฉันกลับไปที่เรือนจำปาไม่ได้ ฉันไม่อยากทำให้คุณหลวงต้องเดือดร้อนเจ้าค่ะ
แล้วการที่แม่ออนหนีออกมาคนเดียวเยี่ยงนี้ คุณหลวงจะไม่เดือดร้อนหรือ?